ทางสมาคมหนังสือพิมพ์ภาคใต้ได้มีการจัดกิจกรรมเนื่องในวันสื่อสารมวลชนแห่งชาติ หรือว่าวันนักข่าว พร้อมจัดเวทีสัมมนา และลงนามความร่วมมือระหว่างสื่อไทยกับมาเลเซีย ติดตามครับ เมื่อวันที่ 5 มีนาคม 2567 ซึ่งก็ตรงกับวันสื่อสารมวลชนแห่งชาติ หรือว่าวันนักข่าวครับ โดยที่ภาคใต้นะครับ ทางสมาคมหนังสือพิมพ์ภาคใต้แห่งชาติ สนต.ซึ่งเป็นสมาคมเก่าแก่ของสื่อสารมวลชนในพื้นที่ภาคใต้ แล้วก็ย่างเข้าสู่ในปีที่ 62 ก็ได้มีการจัดกิจกรรมเนื่องในวันสื่อสารมวลชนแห่งชาติด้วยเช่นกัน โดยในช่วงเช้านะครับ ทางสมาคมหนังสือพิมพ์ภาคใต้แห่งประเทศไทยนำโดยนายชัยยงมณีรุ่งสกุล นายกสมาคม พร้อมด้วยคณะกรรมการและสมาชิกสมาคมได้ร่วมกันทำบุญที่วัดประกริมใน ถนนพลพิชัย อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา เพื่อความเป็นสิริมงคล และอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับอดีตนายกสมาคมและสมาชิกที่ล่วงลับไปแล้ว จากนั้นในช่วงเที่ยงที่ห้องประชุมล้านนาชั้น 3 โรงแรม BP Grand Tower อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ทางสมาคมโดยนายชัยยง นายกสมาคมนะครับ ก็ได้กล่าวต้อนรับสมาชิกและสื่อมวลชนทั้งไทยและมาเลเซีย ได้เปิดกิจกรรมเวทีสัมมนาทางวิชาการ รวมทั้งการประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2566 โดยมีผู้แทนจากศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ สบต.รวมทั้งสมาชิกสมาคมจากหลายจังหวัดในพื้นที่ภาคใต้ รวมทั้งสื่อสารมวลชนจาก 5 รัฐประเทศมาเลเซีย เข้าร่วมรวมกว่า 150 คน โดยในปีนี้ทางสมาคมได้จัดกิจกรรมสัมมนาทางวิชาการ ในหัวข้อความร่วมมือระหว่างสมาคมหนังสือพิมพ์ภาคใต้แห่งประเทศไทย กับสื่อมวลชนของประเทศมาเลเซีย ในมิติการพัฒนาการท่องเที่ยว วิถีชีวิต วัฒนธรรม และการสื่อสาร โดยมีผู้แทนจากสมาคมหนังสือพิมพ์ภาคใต้แห่งประเทศไทยก็คือ นายตูแวดานียา มือรีงิง กรรมการบริหาร ประธานอนุคณะกรรมการฝ่ายต่างประเทศ และนายปิยโชติ อินทรนิวาส สมาชิกสภาผู้ชมและผู้ฟังรายการภาคใต้ สถานีโทรทัศน์ไทย PBS พร้อมด้วยนายกสมาคมนักข่าวรัฐเปริส ผู้แทนสมาคมนักข่าวรัฐเปรัก และผู้แทนสมาคมสื่อรัฐกาลันตัน ร่วมเวทีสัมมนา หลังจากนั้นก็จะเป็นกิจกรรมของการประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2566 และการมอบทุนการศึกษาให้แก่บุตรธิดาของสมาชิก โดยได้รับการสนับสนุนจากบริษัทปตท.สผ. Energy Development จำกัดจำนวน 30,000 บาท และภาคค่ำครับมีการจัดเลี้ยงนะครับ สังสรรค์วันนักข่าว พร้อมกับพิธีการลงนามตกลงความร่วมมือ MOU ระหว่างสมาคมหนังสือพิมพ์ภาคใต้แห่งประเทศไทย กับสมาคมสื่อต่างๆ ของประเทศมาเลเซีย โดยแขกผู้มีเกียรติร่วมกันเป็นสักขีพยาน นอกจากนั้นในวันที่ 6 มีนาคม 2567 ทางสมาคมหนังสือพิมพ์ภาคใต้แห่งประเทศไทยยังร่วมกับองค์กรต่างๆ ที่เกี่ยวกับสื่อและการท่องเที่ยวของประเทศมาเลเซีย จัดงานความร่วมมือของการสื่อสาร การท่องเที่ยว และการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ณ โรงแรมยันนาดีโฮเทลฮาลาน อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา โดยได้รับเกียรติจากท่านมกุฎราชกุมารแห่งรัฐเปอริส ประเทศมาเลเซีย และพระชายาเสด็จร่วมงานในช่วงค่ำเพื่อเป็นสักขีพยานในการแถลงข่าวข้อตกลงความร่วมมือระหว่างสมาคมหนังสือพิมพ์ภาคใต้แห่งประเทศไทย กับสมาคมนักข่าวมาเลเซียอีกด้วยนะครับคำนี้ก็คือตรงกับวันที่ 6 มีนาคม 2567 นะครับ ก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง เป็นอีกช่องทางหนึ่ง คือถ้าพูดถึงนักข่าวนักหนังสือพิมพ์ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เป็นช่องทางนะครับ เป็นการสื่อสารระหว่างสิ่งที่เกิดขึ้นกับผู้ชมผู้ฟังในพื้นที่ต่างๆ และโดยมีการนำเสนอมาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้ของเราเนี่ยนะครับ เราก็จะเห็นนะครับว่าสื่อหนังสือพิมพ์ไม่ว่าจะเป็นศูนย์ข่าว ไม่ว่าจะเป็นช่องทางอื่นๆต่างๆ เยอะแยะมากมาย ดังนั้นครับ การที่จะมารวมกันในครั้งหนึ่ง การเซ็นความตกลงความร่วมมือ การสื่อสารการเป็นบ้านพี่บ้านน้องกันนะครับ โดยเฉพาะสื่อของที่มีการนำเสนอนะครับ ร่วมมือกันอย่างต่อเนื่องก็คือประเทศเพื่อนบ้านคือมาเลเซีย นั่นก็คือเป็นนิมิตหมายอันดีของวงการสื่อไทยนะครับ